วันนี้ปรารภธรรม อยากจะ ให้เข้าใจคำหนึ่ง เรียกว่าภาษาธรรมะเรียกว่าวสี ว่าภาษาปัจจุบันนี้เขาเรียกอะไร
ความชำนาญ
ชำนาญคล่องตัวว่องไว ฉับพลัน เนี่ยตอนนี้เขา กำลังฮิตว่า ทำไง ให้คนเราเนี่ย มีทักษะมีความชำนาญ มีความคล่องตัวโดยเฉพาะเขามักจะใช้ คำนี้เกี่ยวกับสมาธิ คนบางคนทำสมาธิมันไม่อยากจะเดินหน้า ไม่อยากจะมั่นคงว่องไวตั้งมั่น บางคนเขาทำแป๊บเดียวอาการตั้งมั่นมันมาไว การจับลมหายใจการจับ บทบริกรรมภาวนาเนี่ย พอมาแล้วมันปุ๊บปั๊บเหมือนกับไฟติดง่าย ส่วนบางคนนี่ติดยาก บางคนบอกทำแล้วมัน ล้มลุกคลุกคลาน ท่านก็บอกว่า คนถีบจักรยานเนี่ย บางคนนี่ขึ้นแป๊บเดียวไปได้เลยแต่บางคนล้มตลอกปอกเปิด ฝ่าจะประคอง ให้จักรยานมันนิ่งได้นี่ ล้มไหลตลบ นั่นคนเราบางคนที่ไม่มีวสีเนี่ย ไม่มีความชำนาญในการถีบจักรยานทางจิตอย่างนั้น มันก็จะล้มลุกคลุกคลาน ไม่ค่อยเกิดอาการ ฉับพลันทันทีว่องไวทันที มาทันที นึกอยากจะก้าวเข้าสู่ฌานฌานก็เกิด นึกอยากจะเห็น ไตรลักษณ์เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรก็ เห็นได้ง่ายเห็นได้ไว ไม่อืดอาดยืดยาก ไม่ล้มลุกคลุกคลาน ชำนาญเร็ว ชำนาญไว แม้แต่เรื่องที่เป็นพื้นฐานเนี่ย คนบางคนทำอะไรไม่มันอืดยืด บางคนนี่ แย่เลย ยืดจนกระทั่งไม่รู้ว่า มันไม่มีความเห็นความสำเร็จเลย ไม่เห็นมรรคผลที่จะเกิดได้เลย ก็ต้องเรียกกันว่า ต้องอาศัยความพยายามอย่างหนัก แต่ก็ไม่ควรจะสิ้นหวัง บางคนนั่งสมาธิ 2-3 ครั้งไม่ไหว ถอนตัวเลิกไปเลย ไม่เอาแล้ว มึนมั่ง เมื่อยมั่ง ปวดมั่ง เจ็บมั่ง นี่อันนี้ก็เรียกว่า บางคนเนี่ยเขานั่งเมื่อยเจ็บเขาก็รู้จักสกัด ไม่จิตไปไหน อาจจะย้ายบริกรรมจากลมหายใจมา จดจ่อที่เจ็บ มองความเจ็บ เพ่งอยู่ที่เจ็บ ในที่สุดเขาบอกว่า คนที่ชำนาญเนี่ย จากเจ็บ ลืมเจ็บหายเจ็บ ก็เดินต่อไปนั่งต่อไปทำได้ต่อไป แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะต้อง อย่างเดียวมันมียืนเดิน นั่งนอนได้อีก แต่ว่าขอให้ นอนเป็นอะไร เป็นอะไร เป็นตัวสุดท้าย ไม่ใช่โอ้เดี๋ยวพระบอกนอนได้ ยังมีสี่อย่าง เราเพิ่งได้ ทำต่อเลย ก็พยายามตรงนี้คำว่าวสีสมาธินี่ เมื่อ คืนฟังดูมี เขาพูดถึงเรื่อง สมาธิประจำวัน บางคนไม่รู้ว่า สมาธิต้องไปนั่งตอนฝึก ถามว่า ขับรถต้องใช้สมาธิไหม ใช่ไหม ใช่ ต้องรวมจิตมาอยู่ที่พวงมาลัยที่รถข้างหน้า ไม่ใช่วอกแวกวอกแวกไปนู่นอะไรเนี่ยที่มันอุบัติเหตุบ่อยคืออะไรรู้ป่ะชอบก้มลงเก็บหยิบอะไรที่มัน ตกข้างๆเนี้ย ไม่อยู่กันประเดี๋ยวก็เก็บก็ได้ไปถึงปลายทางเก็บก็ได้ ไปเก็บแล้วมันก็เอียงมันก็มองเห็นข้างหน้าไม่ชัด การมองเห็นข้างหน้าไม่ชัดเนี่ยมันก็เหมือนตัวสมาธิ ต้องมองอยู่ที่เพ่งที่หน้าที่เราจะกำหนดไปตรงไหนมันปลอดภัย นั้นการใช้ชีวิตแม้แต่หยิบไม้ฝาดฝาดวัดเนี่ย ถามว่าต้องใช้สมาธิไหม ถ้าไม่กำไม่ฝาดให้แน่น ไม่จับให้มั่น ไม่ปัดให้ฝาดให้ตรงกับจุดที่มันมีใบไม้ ตรงมีขยะ ฝาดสเปะสปะหมุนไม่ฝาดเฟ้งๆแบบนั้นมัน ไม่ได้ประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นหยิบไม้ฝาดก็ต้อง เพ่งที่ปลายไม้ฝาดที่ขยะให้มันไปต้อนไปตรงไหนรวมตรงไหน เป็นตรงไหนเป็นกองที่จะมาเก็บไปใส่ที่อื่นต่อ โอ้โหเมื่อวานอยู่ เหลือเชื่อนะ ได้ปุ๋ยเป็นกระสอบกระสอบ หลังคาที่นั่งรับแขก โอ้ยก็ฝาดกองกอง ไม่มันเยอะไม่นึกเลยว่ามันจะเยอะขนาดนั้น ต้องใส่กระสอบบิ๊กแบ็คลูกใหญ่ๆเงี้ย ใส่แล้วมันหนักมากต้องเอารถ โฟล์คลิฟต์ช้อนเข้าไปแล้วยก ไปใส่ทุเรียน 2 วันมันคงจะบอก ขอบใจพระคุณเจ้า ที่มาให้มันงามให้อาหารมัน โอ้ ไม่น่าเชื่อว่า มันจะเยอะถึงขนาดนั้น แหม แล้วก็เมื่อกี้นี้ ไม่นึกเลย ช่วงนี้มาบ่อยมาที มันมีบริษัท ออกมะพร้าวขายนี่ แต่พอเป็นกับมะพร้าวนี่เขาก็จะเอามา เต็มคันรถบุ้มเลยพอมา กองนี่นะจากนี่ไปยันพระนะข้างหน้าเนี่ย เยอะมากกองใหญ่พอเดินเดินทึกเลย ตอนนี้ก็ไม่รู้ละ อะไรมาก็เพ่งไปที่นั่น จัดการกับเรื่องนั้น ด้วยสมาธิด้วยใจที่จดจ่อที่รู้ ทำไปจนมันเกิดวสีได้ไหมว่า ไอ้นี่มาจะทำยังไง ทุกคนไปลุมกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ทั้งกอดใส่กระสอบทั้งขนทั้งเข็น ทุกคนเพ่งไปจนชิน จนชำนาญ มาแป๊บเดียวคันใหญ่ๆหมดเกลี้ยง แล้วต้องสั่งไว้ด้วย ต้องหมดก่อนเรากลับบิณฑบาต อันนี้เขาเรียกล็อกให้มันอยู่กับไอ้ความสำเร็จ วางแผน เดี๋ยวนี้เขาเรียกคลิกวิน ต้องมีจิตเพ่งเล็งต่อความสำเร็จให้เร็วให้ไว ก็ไปตรงกับวสี ถ้าไม่มีการเพ่งแผน วางแผนสำเร็จเร็วไว มันไม่ไหว ยังไง ใครยังว่าแย่ๆนะโยม ก็ต้องตั้งแผนวางสำเร็จว่า มันน่าเสร็จก่อนตาย อะไรที่ดีๆ เราน่าทำให้ได้เสร็จก่อนตาย จะมีสีจะมีสมาธิ ไม่ใช่ว่า เดี๋ยวว่าชาตินี้ไม่สำเร็จไปชาติหน้าแล้วกัน ที่เขาบอกว่า7 วัน 7 สัปดาห์ 7 ปี 7 ชาติ แหม เอาชาตินี้แล้วกัน ถ้าไปบอกเดี๋ยว ค่อยๆบำเพ็ญไป 7 ชาติคงได้แล้ว มันไม่ไหว ต้องวางแผนว่าชาตินี้ยังไงก็ขยับ ต้องขยับ ขยับขึ้นเนี่ย จากปุถุชนจาก กัลยาณชน ขึ้นไปถึงอริยชนให้ได้ ถ้ามันไม่ได้เลยเนี่ย ไม่ได้ขยับขยื่นเคลื่อนเลย ไม่มีวสีในการก้าวข้ามปุถุชนเลย มันก็ น่าเป็นห่วงเสียชาติเกิดเสียเวลาที่ อยู่ไปวันๆปีๆเลยเนี่ย ต้องมีความรู้สึกไวต่อความสำเร็จ หรือคิดวางแผนความสำเร็จ เอาไว้ให้ไว นี่ไม่รู้คิดช้าไปป่ะว่า เดี๋ยวปีหน้าปี จะต้องพยายาม ให้ แต่ก็ทำไปอะ ขณะทำงานก็ทำไป ฝึกไป จนกระทั่งในที่สุดแม้กระทั่ง กระทบอารมณ์กับคนนั้นคนนี้เราก็ต้อง ไวต่อการระงับ อย่าปล่อยมันฟุ้งไปนาน แม้เมื่อก่อนตอนสร้าง วัดใหม่ๆนะ เวลาเด็กงานมาคนงานมันทำไม่ได้อย่างใจเงี้ย โอ้ มันปรี๊ดเหมือนกันนะ มันไวต่อการจะปรี๊ดแต่มันไม่ไวต่อการที่จะ ระงับไปปรี๊ดแตกไฟแวบอะไรพวกนี้ โอ้โห ช่วงนั้น มันเพ่งความสำเร็จในงาน มากไม่ได้เพ่งความสำเร็จในใจ ตอนหลังมาเนี่ย มันต้องเอาสองอย่างเลย งานก็ให้สำเร็จ ใจก็ให้หนักแน่นเยือกเย็น ในเรื่องที่มันควรจะเย็นได้ นะ บางทีมีคนมายั่วมายวนมาพูดอะไรแปลกๆเราก็ต้อง ตอบหรือทำความเข้าใจเมื่อ2 วันนี้ มีคนมาถามประหลาด จะทำบุญ จะทำยังไง โอ้โห สมองไม่มีไวต่อบุญเลยนะ เขาบอก เดี๋ยวจะไป พิมพ์หนังสือหลวงปู่ทวดสัก200 เล่ม แจกแล้วมาให้อาตมา ลงอักขระ ลงอักขระ พูดง่ายๆอยากให้ปลุกเสกให้หน่อย เสกอะไรไม่เสกให้เสกหนังสือ เดี๋ยว มันยังไม่มีวัดไหนทำนะ เสกหนังสือ อ่านแล้วแวบได้บรรลุ เนี่ยมันก็มีคนอะไรแปลกๆที่เราต้อง ผลที่สุดก็พูดเขาดีๆ ไม่ได้เรียนเรื่องนี้มาเลย ไปวัดที่เขาเก่งเรื่องนี้ไป บางทีคนไม่ให้ตั้งชื่อ เราก็ไม่ได้เรียนแบบอะไร อาจารย์เสถียรพงษ์วรรณปก เขาจะดูอักขระอะไรต่ออะไร แล้วก็ผสมผสานชื่อ เราไม่ได้เรียนเราไปตั้งทรงเดชก็ เดี๋ยวชื่อเป็นกาลกินีขึ้นมาเราก็ สวยหมดเนี่ย ไปวัดอื่น ถ้าทำทุกเรื่องรับทำทุกอย่าง คงแย่ นั่นก็เลยคิดว่า แม่ ถ้ามีชีวิตอยู่ เรื่องที่น่าฝึกให้ไวที่สุดก็คือ ฝึกตายก่อนตาย ฝึกให้ไวในความรู้สึกว่า อย่าให้ตัวกูเกิดอีกอย่าให้ตัวกูเกิดอีก กูไม่ได้ยังใจกูขัดใจกูจะมีกูจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ให้ได้ มันก็ ถึงจะทำอะไรให้ได้ก็ต้องไม่มีว่ากูต้องทำให้ได้ถ้ากูทำไม่ได้ กูก็เครียดกูก็ทุกข์ แบบ ไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่ได้ทำไป งานสำเร็จคนสำเร็จ มันต้องควบคู่กันไป ตอนก่อนนี้ คิดไม่ค่อยได้ ยิ่งตอนเป็นฆราวาสนี่โอ้ มันไม่เข้าใจเรื่องแบบวันนี้ ไม่รู้จักนะคำว่าตายก่อนตายมันคือยังไง แล้วไม่ได้ยินด้วยไม่ใช่ว่าไม่รู้ ไม่เคยได้ยินใครพูดใครสอนเลย ให้ฝึกทำตัวตายก่อนตายเนี่ย มีลมหายใจเดินได้ แล้วจะบอกให้ตายก่อนยังไง แต่พอไปอยู่สวนโมกข์7 ปีเนี่ย ตอนหลังๆมามันก็ลืมๆไปบ้าง แต่ตอนนี้รู้สึกนึกฮิตขึ้นมาว่า ลองอีกสักรอบหนึ่งนะ เผื่อรอบนี้มันจะ ดี กว่าเก่า หรือว่าเกิดฟุกขึ้นมา เกิดมีวสีเข้าใจ ไม่เอาไม่มีไม่เป็นไม่ไป พยายาม แต่หลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยรู้สึกท่านทำ เหมือนก็ได้ความสำเร็จ ไม่ไปไหนเลย ในหลวงนิมนต์ ก็วันก็ไม่ไป อยู่เหมือนคนตายแล้ว ในพฤติกรรมแบบไม่เอาไม่มีไม่เป็น ในหลวงพระราชทานสมณศักดิ์พระธรรมโกษาจารย์ท่านก็ไม่ไปรับนะ ไม่ไปรับพระอื่นก็ไปท่านไม่ไป จน รู้สึกจะอาจารย์สัญญาธรรมจักร ต้อง ไปถวายที่วัด อยู่แบบเนี้ย ได้ไม่ได้ น่าลองไม่น่าลอง มา พูดกันเริ่มเรื่อยๆว่าจะอยู่แบบหลังพิงถ้ำ นะ ไม่งั้นเดี๋ยวไปโน่นเดี๋ยวไปนี่เดี๋ยวไปนั่น นี่พวกสาขามันก็บ่น หลวงพ่อทิ้งแล้ว ไม่เห็นไปเยี่ยมเขาบ้างเลย มันก็มาสะกิดเองกูต้องไปไหม ถ้าจะไป ก็ให้ไปแบบไม่มีตัวกูไป ให้มีแต่ความเคลื่อนไหวมันไป ตามรู้ตามดูไปอย่างเงี้ย สักพักใหญ่ๆไอ้ความสลายตัวกูเป็นตัวกูได้ตัวกูมีตัวกูไปเนี่ย มันก็ต้อง นี่ถ้ามาอยู่วัดนี่ ที่บ้านกูจะเป็นไงบ้างวะเนี่ย ลูกหลานเป็นไงบ้างวะเนี่ย ตกลงว่า มาอยู่วัดแบบตัวกูเป็นใช่ไหม เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของทรัพย์ ถ้ามันมาป่วนกวนอย่างเงี้ย เราจะอยู่วัดแบบสงบไหม เมื่อคืนใครฝันเห็นบ้านบ้าง โยม ฝันแล้วใจหายว่าของหายอย่างเงี้ย เฮ้ยสว่างให้ยังกูจะไป แล้ว เพราะนั้น เรื่องฝึกตัวนี้ ถ้ามาว่าพระในประเทศไทย อาจจะสอนอย่างอื่นให้หมดตัวตนเนี่ย ก็สอนไปได้แต่การจะยกตัวอย่าง การจะแนะวิธีฝึก อามาว่ายาก เป็นเรื่องที่ ไม่เห็นค่อยมีใคร ที่จะพูดในแนวลักษณะ ฝึกแบบนี้ พอฝึกว่าไม่มีตัวตนประโยชน์มันตามมาคืออะไร โลภโกรธหลงซึ่งเป็นตัว อกุศลมูลตัวใหญ่ๆ3กองเนี่ย มันก่อตัวเกิดยาก เพราะว่า โลภมันเกิดมาจากกูจะได้กูจะเอากูจะมีกูจะเป็น มันโลภไปให้ใครอ่ะ ถ้าไม่โลภไปให้ตัวกูมันจะโลภไปทำไม ถ้าไม่มีตัวกูก็จะไปโลภไปทำไม โกรธ เพราะอะไรอ่ะ ไม่ได้อย่างใจกูไม่ถูกใจกู มันไม่ได้โกรธเพื่อคนอื่นเลย น้อยที่จะโกรธเพื่อคนอื่น ถึงแม้ว่าเพื่อคนอื่นมันก็มี อ้าวญาติพี่น้อง เนี่ยมันมาทำกับญาติกู คนในบ้านของกู หรือคนที่กูทัน กูชอบกูรักของกู ไอ้นี่มาก่อกวนแบบนี้กูก็ต้องโกรธ มีตัวกูแล้ว เป็นฐาน เวลามันหลงไหลอะไรกินกามเกียรติมันก็หลงเพราะว่ามันมีกูชอบจนหลง มีกูเกลียดจนหลง หลงเกลียดหลงรัก แบบหัวปักหัวปั๊มหัวฟัดหัวเวียง ก็ว่ามีความหลงในว่าเนี่ย มันผิดอารมณ์กู ในที่สุด หลวงพ่อพุทธทาสได้เขียนตัวกรไว้ดี รักสงบจงลืมซึ่งตัวกู และลืมทั้งตัวสูอย่างเต็มที่ให้มีสติปัญญาและปราณี หน้าที่ใครทำให้ดีเท่านี้เอ่ย อันความจริงตัวกูมิได้มีแต่พอโง่มันก็เป็นผีโผล่ขึ้นจนได้ พอหายโง่ตัวกูก็หายไป พอโง่ใหม่มันก็โผล่ใหม่มาได้ทุกที นี่ โมหะ หลง เผลอ พอมีตัวกูก็ไปชอบนั่นชอบนี่เกลียดนั่นเกลียดนี่ หลงรักหลงเกลียดไปเรื่อยๆจนเหนื่อยเหนื่อยเมื่อยเพลีย บางทีมันก็จะกระตุ้นให้เกิดทักษะมั่งก็ได้นะ เพราะทุกข์เป็นของประเสริฐ ถ้าไม่มี มันก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นได้ง่ายๆ เมื่อคืนนี้นายกพูดดีอยู่คำหนึ่งแปลกมาก พูดตรงกับที่เราบรรยาย บอกว่า เขาชมว่า ตั้งแต่มีประเทศไทย ไม่เคยเห็นนายกคนไหนออกแสดง ความกล้าความไวความคิด อะไรที่ ไม่เคยมีมาก่อนเลยท่านแน่มากท่านเก่งมาก นายกพูดว่าไง ก็รับฟังไปแต่ความเป็นจริงเป็นหรือเปล่าก็ต้องดูกันต่อไป แต่คนเราอย่าลืมนะ หัดฟังคำที่ เราไม่ชอบ แล้วให้สบายใจให้ได้โอ้ ธรรมะมากเลยนะเนี่ย คำที่เราไม่ชอบ มันอาจจะประเสริฐกับชีวิตเราถ้าเรารู้จักพลิกจิต เอ๊ะ ไม่รู้ไปเรียนเซนมาจากไหนเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้นะ มันจะกลายเป็นนายกคนที่เข้าใจธรรมะได้ระดับหนึ่งเลย งั้นก็ฟังแต่คำชมแล้วก็ยิ้มไปยิ้มมาพอโดนด่าเขาก็ เสร็จเลย ตะโกนด่ามาดังๆให้หรือเปล่า10,000อะ แล้วพูดไปหาเสียง เขาก็ ตอบว่ามันเหมือนก็ เขากระตุ้นว่าเราเนี่ยจะทำได้หรือไม่ได้ เราก็พยายามทำให้มันได้สิ ไม่ต้องไปแค้นไปโกรธอะไร เมื่อคืนนี้ฟังนะยังไม่มีนายกคนไหนในประเทศไทยนะ อาจจะมีรุ่นอาจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ รุ่นนู้นบ้าง แต่ ไม่เท่ากับ คนนี้ ที่ พูด พลิกจิตเป็น ไม่ใช่รับแต่คำชม เตรียมใจไว้รับคำด่าด้วย แต่พอรับปั๊บ ความคิดไวเลย เนี่ย เหมือนชี้ขุมทรัพย์ พุทธเจ้าบอกว่า คำตำหนิติเตียนเนี่ย ให้ถือว่าเขาเป็นการชี้ขุมทรัพย์ให้เรา โยม ขอไปนะ สัสกิจโยมง่วงหลับบ่อยๆเนี่ย วันนี้โยมตาวาวขึ้นไหม อย่างนี้ คำที่ตักเตือนตำหนิ มีประโยชน์ต่อชีวิตเรามากกว่าคำชม พุทธเจ้าจึงใช้คำว่า คำสรรเสริญเยินโยยกย่องเนี่ย มันเหมือนของแสบเผ็ด ฉันใช้คำว่าแสบเผ็ด ลาภยศ ชื่อเสียงนินสรรเสริญ พวกนี้เป็นของแสบเผ็ดต่อมรรคผลนิพพาน คนเรานี่พอเขายกย่องมากๆมันมักจะเหลิง มันมักจะลืมตัว หนักๆเข้าก็ หลงทางหลงทิศไปไม่รู้ชีวิตเป็นไง เพราะฉะนั้น พุทธเจ้าถึงบอกว่า ระวังนะของแสบเผ็ด ของเจ็บปวด ทำให้ มรรคผลกับเราคลาดเคลื่อนพลัดกันไป เพราะคำสรรเสริญลาภกาละ ชื่อเสียงกิตติศัพท์ เนี่ย ถ้าไม่ดีไม่ระวังให้ดี พระที่มีชื่อเสียงดังๆแล้วไปเนี่ยเมื่อคืนยังอ่านหนังสืออะไร ท่านมิสุโอะ เคยได้ยินชื่อไหม โอ้ยดังนะตอนนั้นเป็นพระญี่ปุ่นที่เทศโอ้ดีมาก ไปกสีกาอะไรนะ ขับรถไปตัวต่อตัว 2-3 ครั้งอิมเมจินเสียเลย ไม่เหลือ นี่ก็เรียกว่า อาจจะได้รับคำยกย่องแต่ แย่หนังสือเขียนไว้เยอะคนทิ้งหมด แต่คนเรานะ มันก็มีช่วงขาขึ้นขาลง กุปปธรรมโมอกุปปธรรมโม บางครั้งมองว่าเราบรรลุแล้ว แต่มันกลับกำเริบมาใหม่ อันนี้ น่าเป็นห่วงว่า ถ้าคนที่ได้ลาภได้ชื่อเสียงได้ผลงานดีๆแล้ว ระวังไม่ดี รักษาไม่ดี พุทธเจ้าจึงบอกว่าเมื่อเขาศรัทธาแล้ว ขอให้ช่วยรักษาศรัทธาของเขาให้ปราบปลื้มปีติปราโมทย์ ต่อไป เมื่อวานใช่ไหม ที่คนมาขอโทษอาตมา เรื่องยันตระ ตอนนั้นก็บอกพระพยอมใช้ไม่ได้เลยแย่เลย เขาไม่เอาเขาไม่เชื่อ ว่ายันตระจะเป็นจริง แต่ต่อมา เมื่อวานตั้งเท่าไหร่10 ปีแล้ว10 20เพิ่งมาขอโทษ เพิ่งมาขอโทษ ค้างคาใจมานะ ตอนที่ ยันตระดังนี้ดังไม่มีในเมืองไทยนะไม่มีประวัติศาสตร์เลยนะว่า พระมีคนไปฟังเป็นหมื่นหมื่นเป็นแสนแสน แล้วก็โอ้ย มาวัดเราเนี่ย ใส่บาตรหน้าวัดแล้ววิ่งมาใส่ข้างใน ผู้หญิงคนนั้นใส่สองรอบสามรอบ ใส่เพราะอยากจะดูหน้า เมื่อวานนี้มานั่งนึกเสียวเหมือนกันผู้หญิงคนหนึ่ง บอกอย่าไปไหนอย่าเพิ่งไปขอดูหน้าให้อิ่มก่อน
ไม่ค่ะบอก
ชักจะมีแววไม่ดี
ไม่ไม่ค่ะบอกขอมองให้ซาบซึ้ง
เอาขอมองให้ซาบซึ้ง ขอมองให้ซาบซึ้งมอง <laughs> แม่ ถ้าแก่ๆมองก็ค่อยชั่วนี่ยังไม่แก่ เอาละ ยังไงก็ขอให้รู้จักครับว่า จะเกิดอะไรขอให้ไวต่อการแก้ไขทางจิต ถ้าแก้ไขทางจิตไม่ไวไม่มีวสีเนี่ย ความบอบช้ำทางจิตใจมันก็สูง ความบอบช้ำทางจิตใจจะมากทวี แล้วก็จะติดเป็นนิสัยไปอีกกำเริบไปอีก เอ้าวันนี้ก็ คงแค่นี้ ขออวยพรให้ทุกคน ชำนาญต่อการประพฤติปฏิบัติที่ดีงาม เพื่อความหลุดพ้นก้าวล่วงทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคน เทิน วันพระหน้า ถ้า ไปหน่อยนะ ก่อนตี 50 นาที บางที ลืมได้เหมือนกัน หรือไม่ลืมก็ติด จังหวะอยู่ ก็ บอกนิดนึง